เจ้าเป็นลูกน้องนางผู้หญิงนั่นใช่ไหม
พูดว่าอะไร
โอ้ มีธุระอะไรท่าน
อุ้ยสะดุด
โอ้ท่านผบ.
รู้สึกว่าคัน
ผมว่าคันคันหาที่เกาหน่อย
คันคัน
คันยังไง
โอ้ย
เออ
มัน
จิมมี่ไอ้นี่ไปเคสโรถเองก็ได้ ฝากด้วย
ถ้าคันทำไมไม่ให้ตำรวจหนุ่มๆช่วยเกาล่ะไม่รู้
ได้แล้วครับหัวหน้า
ตัดนิ้วให้มันด้วนสักนิ้วหนึ่งจะได้มีฉายาให้มัน
อื ม
เอาไว้นี่สัก5 คนก็พอ
เดินไปไหนนะฮะ
คุณจิมมี่
อาเบลคันเท้าหรือเปล่ารู้สึกเหมือนอาเบลคันเท้านะใช่ไหม
อืม อืมใช่อ่ะ
อ๋อ
ถูหน่อยอ่ะอืม
ท่านพ่อเห็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้นี้นะ
ฉันเห็นนะ
เห็นอะไรของแกฮะ
โอ้ยยุงกัด
ปากดีจังเลย
ยุงกัด ตบให้
อืม เอางี้ดีกว่าฉันมีข้อเสนอที่
เอา
ตัวใหญ่มากเลยยุง
แกต้องรับไว้
เห่าออกมาสิ
ฉันจะยื่นข้อเสนอที่แกเนี่ยไม่มีทางปฏิเสธได้
ก็เห่าหอนออกมาเดี๋ยวฉันจะฟัง
เห่าหอน หอนเหรอ พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวสลบเดี๋ยวสินค้าเสียหาย
เออ ไอ้อัปลักษณ์ยังมีแรงมากกว่าแกอีก
ไอ้นีโม่นี่พ่อแกใช่ไหม
เอออันนั้นจีโร่นะท่านจิมมี่
โอ้ ขอเรียกนีโม่แล้วกันนี่พ่อแกไหมชื่ออะไรนะฟาตุสใช่ไหม
ข้าชื่อว่าเจโร
<laughs>
ตอนนี้แกชื่อนีโม่เข้าใจไหม แกเห็นหรือเปล่าเนี่ยใบประกาศจับที่อยู่หลังเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนของแกเนี่ยจะถูกติดในนี้ เอางี้ดีกว่า ระหว่างพ่อกับลูกเนี่ย พ่อรักลูกหรือเปล่าฮะคุณพ่อผู้แสนดี
งานง่ายๆ
<laughs>
ก็แค่
ฉันรักทุกคนลูกของฉัน
คุณพ่อผู้แสนดีรักลูก นีโม่คนนี้หรือเปล่าฮะ
รักสิ มีอะไร
รักขนาดไหนอะ ถามดูพอดีว่า มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเครื่องช่วยกระตุ้น ไฟฟ้านะ
โอ้ ทำไมเจ้ามานวดให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
อืม
สิ่งนั้นจะทำปุ๊บ
นวดแบบนี้หรือเปล่านะ
ท่านจิมมี่ตะเกียงดูดวิญญาณพร้อมแล้วเนี่ย
อืม โอ้ได้เลยเอางี้ดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวปรับไอคนนี้กับไอนิโมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องดีกว่า
ได้เลยครับผม
เจ้า
<laughs>
โอ้